รอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติและเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดด้วยการงดอาหารทุกชนิดรวมถึงน้ำดื่มในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินรวมทั้งอดทนต่อสิ่งรอบตัวหยุดทำความชั่ว และออกห่างจากคนที่จะชักนำเราไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าและในเดือนนี้เองประตูบานต่างๆของสวรรค์ก็จะถูกเปิดออก และประตูต่างๆของนรกจะถูกปิด เหล่ามารร้ายจะถูกล่ามโซ่ ส่วนรางวัลตอบแทนสำหรับผู้ที่กระทำความดี และปฏิบัติศาสนกิจ จะได้รับผลบุญที่เพิ่มพูนกว่าเดือนอื่นๆเป็นทวีคูณและในเดือนนี้เองมีสุนนะห์นั่นก็คือการเอติกาฟเหล่านี้แหละที่มุสลิมผู้สัตย์จริงทั้งหลายจะต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยความยินดี อิติกาฟคือการเข้าไปอยู่ประจำในมัสยิดเพื่อแสดงความภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์พร้อมกับทำจิตใจให้ว่างเปล่าจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวันเพื่อจะได้มุ่งมั่นทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวซึ่งเป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีได้ทำไว้ใครที่ทำอิติกาฟจะได้รับผลบุญตอบแทนเป็นทวีคูณ ส่วนเป้าหมายของการทำอิติกาฟก็คือการนำตัวออกไปทำอิบาดะห์โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเพื่อจะได้ใช้เวลาช่วงนั้นมุ่งมั่นทำการภักดีต่ออัลลอฮ์ ในมัสยิดอย่างเต็มที่หวังความโปรดปรานและผลบุญของอัลลอฮ์พร้อมกับหวังว่าจะได้ประสบกับค่ำคืนอัลกอดร์ ด้วยเหตุนี้ศูนย์ประสานงานยาลานันบารูจึงได้ร้องขอให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าร่วมฟื้นฟูการทำอิติกาฟแบบสุนนะห์ของท่านนบี โดยเริ่มจากการเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนยาลานันบารูเข้าใจและสมัครใจที่จะเข้าทำอิติกาฟตามแบบอย่างของท่านนบี โดยมีเยาวชนยาลานันบารูสนใจสมัครเป็นจำนวน เก้าร้อยสามสิบสอง คน สี่สิบเจ็ด มัสยิดด้วยกัน จากนั้นศูนย์ประสานงานยาลานันบารูร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ทำการประชุมหารือกับอิหม่ามและผู้นำศาสนาเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆเช่นสถานที่ผู้สอนและผู้ดูแลเยาวชนในมัสยิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ณ ห้องประชุมหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธร
ที่สวรรค์เปิดเช่นนี้ก็ขอฝาก สมาชิกทุกท่านเพื่อนพี่น้อง ทุกมัสยิด เพื่อนสมาชิกยาลานันบาลูถ้าส่งข่าวถึงเด็กเกเรได้บอกเลยว่าแม่ทัพกำลังให้อภัยเปิดโอกาสให้เขาหาคนที่เขา เขาไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็มาคุยกันมาหาทางออกร่วมกันและจะได้มีโอกาสกลับมากอด พ่อกอดแม่ และความสุขก็จะกลับคืนมาถ้าครอบครัวเข้มแข็งสังคมก็อบอุ่นผมขอเปิดการประชุมณเวลานี้ครับ
จากนั้นเยาวชนยาลานันบารูได้เข้ารับการประถมนิเทศตามมัสยิดต่างๆและเริ่มเข้าเอติกาฟตามแบบอย่างของท่านนบีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sufikri, bakal bersayur bing, Duk Jahar. Saya mari mari dakwah ni rasa seronok dengan dengan gembira. Duk, saya duduk di rumah tak biasa sembahyang, mari mari dakwah ni rasa rasa nak sembahyang cukup waktu.
พันเอกสุวรรณเชิดฉายหัวหน้าศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและหัวหน้าโครงการยาลานันบารูได้ลงไปเยี่ยมเยียนเยาวชนยาลานันบารูในมัสยิดต่างๆและมอบเงินสมทบเข้ากองทุนไบตุลมานเพื่อสมทบการทำอิติกาฟของเยาวชนยาลานันบารูในครั้งนี้ จากการอิติกาฟของเยาวชนยาลานันบารูในครั้งนี้ ได้ส่งผลให้เยาวชนยาลานันบารูมีความรู้สึกภูมิใจดีใจที่ได้ทำศาสนกิจอันสำคัญยิ่ง
รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ไอ้พวกของพวกวัยรุ่นเนี่ย ที่แต่ก่อนอยู่อยู่ไม่ดีไง แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาพัฒนาหมดแล้ว
เป็นตัวอย่างของพี่น้องมุสลิมในการฟื้นฟูอิติกาฟตามแบบสุนนะห์หรือตามแบบอย่างของท่านนบีทำให้อิหม่ามผู้นำศาสนาและพ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนถึงประชาชนทั่วไปรู้สึกชื่นชมและยินดีที่ลูกหลานของตนเองได้มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอิติกาฟในครั้งนี้
Eh kalau tengok lah deh.
Molek. Pasal kalau tak buat ni, dia payah budak baru masuk sejik lah ni, payah budak baru masuk sejik dia. Ha, tu. Kalau boleh kak, video sokmo. Ha, kalau ni tahun ni tahun mula-mula deh. Harap apa ni tak nak ada sokmo sebab nak baru masuk sejik ni bukan yang mudah. Eh. Ha, waktu kita baru buat ni bulan dah. Ha, kalau ke masjid cancang ni bulan dah. Lepas tu baru sut empat puluh lima makan. Lepas tu empat puluh lima masuk puasa. Masuk puasa ni baru molek jalan baru masuk ni tak lebih dah lah budak tu. Ha, tu. Kita molek kali, molek kali.
และในโอกาสนี้ขอขอบคุณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าที่ได้สนับสนุนกิจกรรมทางด้านศาสนาอิสลามที่แท้จริงให้กับเยาวชนยาลานันบารูอย่างต่อเนื่อง